สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาอ่านออกเสียงเรื่องมาเต้นรำนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ อ่านออกเสียงเรื่องมาเต้นรำจุดประสงค์ของการเรียนรู้นักเรียนอ่านออกเสียงเรื่องมาเต้นรำได้2นักเรียนมีมารยาทในการอ่านนะคะ มาทบทวนบทเรียนกันนะคะ ยังจำคำว่าสอดคล้องจากเรื่องคนไทยนี้ทั้งดีทั้งเก่งได้ไหมลูก สอดคล้องหมายถึงอะไรคะ ไปในทางเดียวกันใช่ไหมคะ ไปดูภาพค่ะ ถ้าเป็นความคิด ถ้าเราพูดคุยกับเพื่อนอยู่ใช่ไหมคะ นะคะ เราก็ต้องพูดคุยเรื่องเดียวกัน คิดในเรื่องเดียวกันใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะลูกนะ ไปถึงบทเรียนของวันนี้ มาอ่านเรื่องมาเต้นรำพร้อมกันนะคะ วันนี้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะคุณครูอารีให้นักเรียนออกมาพูดเล่าเรื่องประทับใจ ที่หน้าชั้นเรียน นักเรียนบางคนเล่าเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ไปเที่ยวมาแล้วประทับใจ บางคนก็เล่าเรื่องสัตว์เลี้ยงแสนรู้ เรื่องอาหารที่ชอบ และเรื่องของเล่นชิ้นโปรด แต่เรื่องที่นักเรียนสนใจมาก คือเรื่องของภูผา เขาเล่าว่า เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ขณะที่ผมกำลังนอนอยู่บนเตียง ผมได้ยินเสียงเพลงดังมาจากสนามหลังบ้าน ผมจึงเดินไปในสนาม แต่ในสนามกลับมีจรวดลำใหญ่จอดอยู่ ผมไม่เห็นคนอื่นจึงลองขับจรวดเล่น และขับออกมาเพื่อไปยังดวงดาวที่ผมเห็นบนฟ้า สักครู่หนึ่งผมก็ขับจรวดมาถึงดาวดวงใหญ่ ผมกำลังจะลงไปสำรวจว่าดาวดวงนี้มีอะไรอยู่บ้าง พอดีผมเห็นมนุษย์ต่างดาวตัวใหญ่หัวโต จมูกยาวแหลมหูใหญ่ น่ากลัว จึงรีบขับจรวดหนี ผมขับจรวดเลยไปที่ดาวดวงที่สอง ผมจอดจรวดที่ดาวดวงนี้ เมื่อลงจากจรวด ก็พบเด็กหลายคนกำลังเต้นรำตามเสียงเพลง ภูผาเล่าต่อว่า ผมจึงไปเต้นรำกับพวกเขาด้วย ขณะที่ผมกำลังเต้นรำ ผมได้ยินเสียงคุณแม่เรียกผม ผมตกใจตื่นขึ้น และรู้ว่าดวงดาวต่างๆที่ผมไปเที่ยวมานั้น ผมฝันไปนั่นเอง เพื่อนๆจึงพากันหัวเราะและตบมือให้ภูผา มาดูคำว่าฝันนะคะลูกนะ ฝันเป็นนะคะ ฝันเป็นการเห็นเป็นเรื่องราวเมื่อหลับ และหมายถึงการนึกเห็นในขณะที่ตื่นอยู่ ไปดูตัวอย่างนะคะลูกนะ ภาพนี้ก็คือนะคะ เป็นการเห็นเป็นเรื่องราวเมื่อเราหลับ ผู้ชายคนนี้กำลังนอนนะคะ แล้วก็ฝันไปถึงเรื่องอุจจาระแก้วแหวนเงินทองเห็นไหมลูก อันนี้คือฝันเป็นการเห็นเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อหลับ แต่ถ้าตอนตื่นนะลูกไปดูตัวอย่างค่ะ เห็นไหมคะ นึกเห็นในขณะที่ตื่นอยู่ นึกถึงเสื้อผ้าสวยๆ ชุดสวยๆ ใช่ไหมคะลูก ไปต่อกันเลยนะคะ มาสรุปบทเรียนกันนะคะ จากเรื่องมาเต้นรำเป็นเรื่องของเด็กชายภูผาใช่ไหมคะ เขาเล่าให้เพื่อนฟังว่าได้ขับจรวดลำใหญ่ไปยังดาวดวงใหญ่ใช่ไหมคะ ดาวดวงแรกก็ไปเจอมนุษย์ต่างดาว ตัวใหญ่ไหมลูก ตัวใหญ่นะคะ จมูกยาวแหลม แล้วก็หัวโตหูใหญ่มากใช่ไหมคะลูก เขากลัวไหมคะ เขากลัวก็เลยขับจรวดหนีไปยังดาวดวงที่สอง ไปเจอเด็กหลายคนกำลังทำอะไรคะลูก กำลังเต้นรำ เขาก็เลยลงไปเต้นรำกับเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ แต่เขาได้ยินเสียงแม่เรียกใช่ไหมคะ เขาก็เลยตกใจตื่น เขาก็เลยบอกเพื่อนๆว่านะคะ สิ่งที่เขาได้ไปเที่ยวมานั้นเป็นแค่ความฝันนั่นเอง เพื่อนๆชอบไหมลูก เพื่อนๆชอบก็เลยปรบมือให้ภูผานั่นเองนะคะ ไปดูภาระงานกันเลยนะคะ ภาระงานของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านคลิปอ่านออกเสียงเรื่องมาเต้นรำกันนะคะ ในหนังสือภาษาไทยนะคะ หน้าที่ 104 105 นะลูกนะ แล้วก็ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ